ก่อนจะไปจัดอันดับกับหน่วยรบพิเศษของสหรัฐผมต้องบอกก่อนว่าในฐานะประเทศมหาอำนาจทางด้านการทหาร แค่เฉพาะกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษของพวกเขาเนี่ยก็มีมากถึงกว่า 5 หน่วยแล้วนะครับผมมีกองทัพบกอากาศเรือ นาวิกโยธินและขึ้นชื่อที่สุดคือหน่วย Tier 1 ซึ่งแตกแขนงย่อยออกไปได้อีกกว่า 16 หน่วย ซึ่งน่าสนใจมากแต่ทั้งนี้ ตรงนี้ก็ยังมีอยู่อีก 7 หน่วยนะที่ทำงานเฉพาะด้านหน่วยข่าวกรองทีมแพทย์สนามและการชี้เป้าก่อนการสังหาร วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับผมไปจัดอันดับกันแบบเต็มๆเลยนะกับทุกหน่วยรบพิเศษของสหรัฐเลยกับ 9 หน่วยรบพิเศษของกองทัพสหรัฐปี 2026 แล้วเราเปิดกันมาด้วยหน่วยรบพิเศษหน่วยแรกเลยนะคือกรีนเบอเร่ที่ใครหลายๆคนรู้จักกันหน่วยนี้เนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นหน่วยรบที่สร้างคนไว้สู้กับคนเพราะภารกิจของพวกเขาไม่ใช่แค่การรบเองอย่างเดียวแต่คือการสร้างนักรบขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งภายใต้คอนเซปต์นักรบครูฝึกและนักปฏิบัติการทางจิตวิทยาภาคสนามรวมอยู่ในคนคนเดียวพวกเขาต้องเชี่ยวชาญการจัดตั้งกองกำลังสู้กบฏหรือกองกำลังต่อต้านรัฐบาลรวมถึงภารกิจการสนับสนุนพันธมิตรที่อยู่หลังแนวข้าศึกการทำสงครามกองโจรการเข้าไปแฝงตัวในฐานของข้าศึกและการปราบปรามกลุ่มกบฏหรือกลุ่มก่อการร้ายต่างๆให้ได้ในหน่วยเดียวเส้นทางการฝึกของหน่วยนี้ก็ไม่แพ้กับหน่วยไหนๆนะครับผมก่อนจะมาเป็นกรีนเบอเร่ได้ต้องมีพื้นฐานการเป็นพลร่มของทหารสหรัฐมาก่อนอย่าง Airborne สายทหารราบเป็นอย่างน้อยระยะเวลา 6 สัปดาห์เต็มจากนั้นจึงเข้าสู่การคัดเลือกและการฝึกเฉพาะทางของหน่วย Special Force ซึ่งรวมแล้วใช้เวลาการฝึกยาวนานกว่า 2 ปีทั้งนี้ระยะเวลาของกลุ่มนี้จะขึ้นอยู่กับสายงานที่เลือกและภาษาต่างประเทศที่พวกเขาต้องไปประจำการอยู่ด้วยเพราะหน่วยนี้คือหน่วยการส่งออกบุคลากรไปทำภารกิจอย่างทั่วโลกแต่นั้นบางสายงานถ้าเลือกตรงกับความถนัดจริงๆก็มีโอกาสจบได้ไวสูงสุดเนี่ยภายใน 1 ปีเท่านั้นส่วนการฝึกของหน่วยนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าโหดสมชื่อพวกเขาต้องแบกเป้หนักสูงสุด 45 กิโลเมตรเดินวิ่งผ่านป่าเขาระยะทางหลายสิบกิโลด้วยกันฝึกยิงปืนระดับสูงการวางระเบิดการเอาตัวรอดเฉพาะหน้ารวมถึงการเรียนสายใช้อาวุธสายแพทย์สนามและสายสื่อสารต้องฝึกในสถานการณ์จำลองรับบทเป็นชาวบ้านท้องถิ่นแล้วค่อยๆเปลี่ยนกลุ่มชาวบ้านให้มาเป็นกองกำลังกองโจรต่อต้านศัตรูให้ได้จริงๆด้านอาวุธประจำกายก็มีหลายอย่างที่อยู่หน้างานทั้งปืน M4 ปืนสกาจากเบลเยียมยิงได้ไกล 800 เมตรรองรับกระสุนเจาะเกราะและกระสุนแบบแตกกระจายและปืนสไนเปอร์ปืนลูกซองและอาวุธเฉพาะทางอื่นเพื่อให้ครบมือสำหรับทุกสถานการณ์ส่วนเทคโนโลยีช่วยรบก็ใช้ตามมาตรฐานของกองทัพสหรัฐทั้งวิทยุการสื่อสารเข้ารหัสอย่าง ANPRC 163 ระบบแผนที่ดิจิทัลที่มองเห็นตำแหน่งตัวเองและพันธมิตรแบบเรียลไทม์กล้องมองกลางคืนและกล้องจิ๋วสำหรับภารกิจสอดแนมและลาดตระเวนซึ่งที่ผ่านมากรีนเบเร่เคยเข้าร่วมปฏิบัติการสำคัญมาแล้วมากมายนะครับผมตั้งแต่สงครามเวียดนามในปี 1960 ความขัดแย้งในปานามา 1989 ภารกิจสนับสนุนในเอลซัลวาดอร์ สงครามในอัฟกานิสถาน และสงครามในอิรักปี 2003 จนถึงปัจจุบัน ก็ยังมีการแฝงตัวและปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรในการรับมือกับกลุ่มก่อการร้ายอย่างทั่วโลกทั้งฟิลิปปินส์ แอฟริกาฝั่งตะวันออก ซีเรีย เยเมน และพื้นที่ตึงเครียดอื่นๆแบบทั่วทุกมุมโลกเลยนะ หน่วยที่ 2 ที่ทุกคนรู้จักกันดีอีกเช่นเคยนะครับผมกับหน่วยเรนเจอร์ ซึ่ง character ของเขาเนี่ยคือหน่วยจู่โจมเร็วแบบระยะสั้นและยิงแรง และมักจะเป็นกำลังหลักที่บุกก่อนใครเพื่อน ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนก็เปรียบได้กับหน่วยทะลวงฟัน เพราะถือว่าเป็นด่านแรกในการเข้าไปกำจัดศัตรูและเปิดทางให้กับกองกำลังหลักตามเข้ามากำลังรบของหน่วยเรนเจอร์เนี่ยจะฝึกเน้นหนัก ด้านของการจู่โจมการบุกช่วยเหลือตัวประกันการยึดสนามบินยึดสะพาน และจุดยุทธศาสตร์สำคัญของศัตรูรวมถึงภารกิจลาดตระเวนเชิงรุก การเสริมกำลังให้กับหน่วยรบอื่นๆและภารกิจคุ้มครองบุคคลสำคัญต่างๆ เส้นทางการจะเข้าเป็นหน่วยรบพิเศษเรนเจอร์ได้ จะแบ่งเป็น 2 เฟสโดยพื้นฐานเนี่ยจะมีสิทธิ์เข้าได้ต้องเริ่มจากการเป็นทหารบก และผ่านหลักสูตรพลร่มมาก่อนถึงจะมีสิทธิ์เข้าเฟสแรกของเรนเจอร์ที่ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 เดือน เพื่อเน้นทดสอบสมรรถนะทางร่างกายความอึดความทนการเดินทางไกลแบกเป้หนัก ฝึกการนำทางเอาตัวรอดฝึกวางระเบิดฝึกยิงปืนและฝึกโหดสุดๆ คือการอดหลับอดนอนแบบต่อเนื่องกันเนี่ยจากนั้นเฟสที่ 2 อีกประมาณ 2 เดือนก็คือช่วงที่เรียกว่า Ranger School รอบนี้ต้องสู้กับทั้งร่างกายและจิตใจแบบเต็มที่นะครับผมฝึกการเอาตัวรอดภายใต้ความหิว และความเมื่อยล้าฝึกยุทธวิธีการรบในภูมิประเทศโหดๆทั้งป่าภูเขาพื้นที่ชุ่มน้ำต้องเดินแบกเป้หนักกว่า 40 กิโล เดินทางสู้เป็นระยะสะสมไม่ต่ำกว่า 100 กิโล ภายใต้แรงกดดันและระยะเวลาที่จำกัดซึ่งคนที่จะผ่านไปจริงๆเนี่ยก็คือคนที่ทั้งแข็งแกร่งทั้งอึดและไม่ยอมถอยกลางทางและในสภาพแบบนี้ก็ยังต้องวางแผนการรบวางแผนโจมตีและเอาตัวรอดในป่าไปพร้อมกันอีกด้วย ด้านของอาวุธก็ใช้มาตรฐานเดียวกันกับหน่วยรบพิเศษจากสหรัฐส่วนใหญ่ จะเป็นปืน M4 และสกา ส่วนปืนซุ่มยิงก็ใช้ตระกูล M110 และ M2010 ที่ยิงได้ไกลถึงหลักพันเมตร และมีบาเลต M82 สำหรับยิงหวังผลไกลระดับประมาณ 2,000 เมตร ครอบคลุมทั้งภารกิจซุ่มยิงทำลายยานเกราะหรือเป้าหมายสำคัญระยะไกล เทคโนโลยีช่วยรบก็ตามสไตล์ทหารสหรัฐยุคใหม่ใช้ระบบอย่าง Net Warrior System ที่แสดงแผนที่และตำแหน่งของตัวเองกับเพื่อนร่วมรบบนมือถือหรือแท็บเล็ตแบบเรียลไทม์รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาการได้อย่างทันทีโดยที่ไม่ต้องวิ่งกลับเข้าไปฟังคำสั่งเอง พร้อมด้วยกล้องมองกลางคืนกล้องตรวจจับความร้อนวิทยุสื่อสารยุคใหม่ที่ส่งได้ทั้งเสียงข้อมูลและภาพ รวมถึงโดรนขนาดเล็กสำหรับสอดแนม ซึ่งตอนนี้กลายเป็นมาตรฐานของหน่วยรบพิเศษสหรัฐไปแล้ว ซึ่งในความที่หน่วยเรนเจอร์นะครับผมถูกตั้งขึ้นมาตั้งแต่ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่ 2 พวกเขาเคยผ่านมาทั้งสงครามเกาหลีสงครามเวียดนามปฏิบัติการยึดสนามบินที่เกรนาดาในปี 1983 ปฏิบัติการที่ปานามาในปี 1989 การรบในโซมาเลียปี 1993 รวมถึงสงครามในอัฟกานิสถานหลังปี 2001 และยังมีรายงานว่ามีส่วนร่วมในปฏิบัติการรบร่วมกับพันธมิตรอย่างอิสราเอลในการรับมืออิหร่านและกลุ่มก่อความไม่สงบตะวันออกกลางหลายครั้งที่ผ่านมาด้วยนะ อันดับที่ 3 บอกได้เลยว่าวินาทีนี้ไม่รู้จักไม่ได้แล้วนะครับผมนั่นก็คือทีม Navy SEAL หน่วยปฏิบัติการพิเศษประจำกองทัพเรือสหรัฐ1ใน 3 หน่วยรบพิเศษหลักของกองทัพเรืออเมริกา ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหน่วยที่คัดคนเข้ายากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลก คนที่จะเข้ามาได้ต้องเป็นระดับหัวกะทิเชี่ยวชาญการรบทั้งทางอากาศทะเลและภาคพื้นดิน ใครผ่านการคัดเลือกมาได้เนี่ยเรียกเลยว่าเป็นหนึ่งในคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ Navy SEAL นะครับผมจะเน้นภารกิจลับ การจู่โจมแบบรวดเร็วในแนวหลังข้าศึก ขึ้นบกยึดจุดยุทธศาสตร์ยึดเรือกลางทะเลโดดน้ำดำน้ำลอบเข้าไปหาข่าวและชี้เป้าทำลายเป้าหมายสำคัญของศัตรูซึ่งถ้าได้เป็นซีลของสหรัฐเนี่ยต้องบอกเลยว่าสบายไปทั้งชาติเพราะแค่เงินเดือนกับสวัสดิการนะครับผมทั้งค่าอาหารค่าเช่าบ้านค่าเสี่ยงภัยและยังไม่รวมโบนัสก็ถือว่าดีมากเลยโดยซีลระดับมือใหม่จะมีเงินเดือนเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ราว 4,000 ดอลลาร์ต่อเดือนส่วนซีลระดับอาวุโสที่มีประสบการณ์กว่า 10 ปีขึ้นไปเงินเดือนเนี่ยสามารถพุ่งสูงขึ้นไปถึงกว่า 12,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนได้เลยนะหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 380,000 บาทต่อเดือนถือว่าโหดมากแต่ก็เอาไปเถอะนะครับผมเพราะผมดูจากรายการฝึกแล้วเนี่ยมันหนักเหมือนไม่ใช่คนเลยนะโหดเกินการฝึกนั้นใช้เวลายาวนานกว่า 2 ปีกับ 6 เดือนแบ่งหลักๆเป็น 3 เฟสโดย 6 เดือนแรกจะเน้นการปรับสภาพร่างกายฝึกดำน้ำต่อสู้และการรบภาคพื้นดินไฮไลท์คือ Hell Week สัปดาห์ทรหดที่แทบไม่ได้นอนตลอดทั้งสัปดาห์พักรวมกันในเพียงแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นเวลาที่เหลือเนี่ยต้องวิ่งบนชายหาดแบกเรือยางแช่น้ำเย็นจัดแบบต่อเนื่องซึ่งทั้งหมดนี้เรียกว่าการทดสอบจิตใจนะครับผมจากนั้นที่เหลือก็จะเป็นการฝึกเฉพาะทางทั้งหมดนะแบ่งเป็นหมวดพลซุ่มยิงหมวดอาวุธสั้นหมวดสื่อสารและหมวดเก็บกู้ระเบิดโดยแต่ละคนจะถูกคัดให้ไปต่อยอดในสายที่เชี่ยวชาญของตัวเองอาวุธหลักๆของซิลที่อยากให้โฟกัสคือปืนไรเฟิล Mark 18 CQBR ที่ออกแบบมาเพื่อรบในพื้นที่แคบโดยเฉพาะเสริมมาด้วยปืนกลเบาอย่าง Mark 46 และ Mark 48 ที่มีระยะวางผลในการยิง 1,000 เมตรแม้จะเป็นปืนกลเบาแต่ก็อัดไฟได้หนักหน่วงเลยทีเดียวนะกับปืนทั้ง2ตัวในระยะนี้ส่วนปืนไรเฟิลซุ่มยิงก็มีทั้ง Mark 13 โหมด 7 Sniper Rifle ที่มีระยะสังหาร 1,300 เมตรและตระกูล Barrett M82 และ M107 ที่ใช้กระสุนเจาะเกราะยิงทำลายยานยนต์และเป้าหมายแข็งแกร่งได้ไกลถึงกว่า 2 กิโลปืนพกประจำกายที่เห็นใช้บ่อยก็จะเป็น Glock 19 จากออสเตรียส่วนด้านเทคโนโลยีช่วยรบของซีลจะมีทั้งเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบคอยสนับสนุนมีเครื่องมือใช้แบบระบบสื่อสารแบบเข้ารหัสที่เชื่อมต่อกับดาวเทียมโดยตรงกล้องมองกลางคืนกล้องตรวจจับความร้อนเลเซอร์ชี้เป้าที่ใช้กำหนดเป้าหมายเพื่อการโจมตีทางอากาศระบบนำทางด้วย GPS แผนที่ดิจิทัลบนแท็บเล็ตรวมถึงโดรนขนาดเล็กสำหรับลาดตระเวนและหาข่าวจริงในพื้นที่โดยที่ผ่านมาหน่วยซีลของสหรัฐผ่านสมรภูมิมาแล้วเนี่ยนับไม่ถ้วนทั้งสงครามเวียดนามที่รบในป่าแม่น้ำทะเลสาบปฏิบัติการในปานามาปี 1989 ปฏิบัติการในโซมาเลียปี 1993 สงครามในอิรักและอัฟกานิสถานในการตามล่ากลุ่มตาลิบันและกลุ่มอัลกออิดะห์รวมถึงปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันจากโจรสลัดโซมาเลียและภารกิจลับที่ไม่ถูกเปิดเผยอีกนับ10สมรภูมิรบเลย
More time. I said I got None of this radio pop shit. I drop this, turning back the clock to rock shit. I cop it, said knock knock, I'm on this.
อันดับที่ 4 ก็ยังเป็นตระกูลจาก Navy SEAL นะครับผมแต่รอบนี้คือหน่วย SEAL Delivery Vehicle หรือ SDVT ทีม SEAL Delivery แบบส่งถึงที่ประจำการหลักๆเนี่ยมีอยู่แค่ 2 ที่เท่านั้นนะครับผมคือฝั่งฮาวายในมหาสมุทรแปซิฟิกและฝั่งแอตแลนติกใกล้กับยุโรปโดยหน่วยนี้เนี่ยจะเชี่ยวชาญการรบในใต้น้ำโดยเฉพาะจุดเด่นของ SDVT คือการใช้เรือดำน้ำจิ๋ว SDV เป็นยานใต้น้ำสำหรับพานักรบซิลเนี่ย 4-6 นายลอบเข้าเขตศัตรูแบบเงียบที่สุดหลบทั้งเรดาร์เซ็นเซอร์และโซน่าของเรือรบใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเสียงเบาทำให้ตรวจจับได้ยากมากภารกิจของหน่วยนี้คือการแทรกซึมเข้าไปขึ้นฝั่งในเขตหวงห้ามท่าเรือหรือฐานทัพของข้าศึกเพื่อสอดแนมพื้นที่และใช้ความสามารถก่อวินาศกรรมวางทุ่นระเบิดหรือการจมเรือรบของศัตรูทิ้งนี่คือข้อได้เปรียบของมนุษย์กบในใต้น้ำที่ถ้าได้คนมีฝีมือดีๆนะครับผมหน่วยเล็กๆเพียงไม่กี่นายเนี่ยก็สามารถสร้างความเสียหายระดับใหญ่ให้กับกองทัพศัตรูได้เลยเพราะในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2ถ้าใครยังจำเหตุการณ์หน่วยคอมมานโดใต้น้ำของอิตาลีได้ผลงานของพวกเขาเคยทำให้เรือรบของกองทัพเรือราชนาวีอังกฤษเสียหายไปได้ถึง2ลำจากกับดักระเบิดที่แอบไปวางไว้ใต้ท้องเรือในท่าเรือเมืองอเล็กซานเดรียเมื่อปี 1941 ทั้งนี้ระยะเวลาการฝึกของสายนี้เนี่ยก็เท่ากับซิลทีมหลักเลยนะคือประมาณ2ปี6เดือนแต่ว่าหน่วยซิล Delivery Vehicle เนี่ยจะถูกบวกเพิ่มไปอีกประมาณ3เดือนเพราะต้องเรียนหลักสูตรดำน้ำเชิงยุทธวิธีแบบเฉพาะทางล้วนๆการฝึกจะเน้นความทรหดใต้น้ำที่เต็มรูปแบบมีทั้งการฝึกนอนในน้ำเย็นหลายชั่วโมงฝึกยุทธวิธีการใช้ชุดดำน้ำแบบ Rebreather ที่ไม่มีฟองอากาศโผล่ขึ้นมาผิวน้ำฝึกบังคับยานใต้น้ำอย่าง SDV ในสภาพน้ำที่มืดสนิทมองอะไรไม่เห็นเลยต้องอาศัยแต่เครื่องนำร่องโซน่าและเรดาร์รวมถึงการฝึกขึ้นลงจากเรือดำน้ำในสภาพลมแรงคลื่นแรงจนทำให้สายนี้เนี่ยถูกมองว่าเป็นสายที่โหดที่สุดของตระกูลหน่วยซิลจากกองทัพเรือแห่งสหรัฐส่วนอาวุธประจำกายหลักๆก็คงยังใช้ปืน M4 เหมือนซิลทั่วไปแต่เพราะเป็นทีมก่อวินาศกรรมและจัดการทุ่นระเบิดใต้น้ำจึงต้องมีความเชี่ยวชาญงานด้านระเบิดเป็นมาตรฐานไปพร้อมๆกันด้วยนะครับผมด้านเทคโนโลยีก็อย่างที่พูดไปบ่อยๆคือยานใต้น้ำ SDV ก็จะมี Mark 8 ที่ใครหลายๆคนเนี่ยเคยเห็นอยู่ติดบนเรือดำน้ำชั้นลอสแอนเจลิสและเวอร์จิเนียเพื่อใช้ลำเลียงนักรบทีมซิลหรือรุ่นใหม่ๆหน่อยก็จะเป็น Mark 11 ที่ใช้ระบบโซน่านำทางขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าระยะทำการไกลสุด 15 ไมล์ทะเลหรือประมาณ 55 กิโลเมตรยาวนาน 12 ชั่วโมงซึ่งก็เพียงพอแล้วสำหรับการจะลอบเข้าไปถึงหน้าบ้านฐานทัพเรือของศัตรูแบบเนียนๆนะส่วนภารกิจที่เคยเข้าร่วมก็มีทั้งสงครามอ่าวเปอร์เซียสงครามอิรักปี 2003 ภารกิจนอกชายฝั่งโซมาเลียในปีเดียวกันและการรบในอัฟกานิสถานนะครับผม อันดับที่ 5 ก็ยังอยู่ในสายของหน่วยซิลเหมือนเดิมแต่คราวนี้เนี่ยคือหน่วย Special Boat Team หรือ SBT หน่วยซิลเรือเร็ว ซึ่งปัจจุบันประจำการอยู่ใน 3 พื้นที่หลักของสหรัฐจุดเด่นพวกเขาเนี่ยไม่ใช่การดำน้ำหรือบุกขึ้นฝั่งเหมือนซิลทีมอื่นนะครับผมแต่คือการใช้เรือเร็วติดอาวุธ เป็นแกนหลักในการโจมตีและสนับสนุนหน่วยซิลพวกเดียวกัน โดยใช้เรือเร็วอย่าง CCA CCM และ Mark V ที่วิ่งได้เร็วกว่า 50 นอตแบบติดปืนกลหนักไว้บนเรือทำหน้าที่เป็นทั้งทีมเปิดทางและทีมยิงสนับสนุนให้ทีมซิลบุกเข้าไปโจมตีแนวศัตรูซึ่งตัวเรือออกแบบมาเพื่อลดการตรวจจับทั้งใช้สีที่ช่วยลดการสะท้อนกลับของเรดาร์และโครงสร้างลำเรือที่เตี้ย และติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนเหมาะกับภารกิจแทรกซึมถอนกำลังและยิงสนับสนุนจากทะเล เข้าไปยังชายฝั่งในด้านของการฝึกหน่วยนี้ก็ขึ้นชื่อว่าฝึกนานและโหดไม่แพ้กัน เพราะนอกจากจะต้องผ่านหลักสูตรซิลปกติแล้วราว 2 ปี 6 เดือน ยังต้องต่อยอดบทเรียนหลักสูตรเรือเร็วเชิงยุทธวิธี เฉพาะทางเพิ่มเติมอีกด้วยหน่วยนี้ยังต้องเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีเรือ เพิ่มอีกยาวๆไปเกือบ 1 ปีเต็มนะและยังต้องฝึกโดดร่ม ลงไปพร้อมกับยานพาหนะจากอากาศ เนื้อหาการฝึกหลักๆที่ผมดูมาจาก list จะเน้นไปที่ทักษะการว่ายน้ำการตั้งแคมป์การใช้เทคโนโลยีและการใช้อาวุธปืนแบบหนัก โดยในคอร์สของหน่วยซิล Special Boat Team ระบุว่าตลอดหลักสูตรจะต้องยิงกระสุนได้ไม่ต่ำกว่า 100,000 นัดเรียกได้เลยว่ายิงกันทั้งวันนะครับผมแทบไม่ได้หยุดนอกจากนี้ยังต้องมีการทดสอบสมรรถนะทางร่างกาย เช่นการว่ายน้ำ 500 หลาใน 13 นาที วิ่ง 1.5 ไมล์ใน 12 นาที และสะสมการวิดพื้นเนี่ยมากถึงกว่า 20,000 ครั้งต่อคอร์ส ส่วนอาวุธที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืนที่ติดมากับเรือรบอยู่แล้ว กระสุนที่ใช้ก็มีทั้งกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและแบบกระจายตัวสำหรับยิงสนับสนุนภารกิจโจมตีจากทะเลเข้าหาชายฝั่งอย่างเต็มกำลังรบ เทคโนโลยีของหน่วยนี้เนี่ยก็จัดเต็มไม่แพ้กับซิลทีมอื่นนะ ทั้งกล้องมองอินฟราเรดเรดาร์เรือสำหรับตรวจจับและนำทางเข้าไปในลำน้ำแคบๆวิทยุสื่อสารชุดเกราะกันกระสุนที่ทนแรงปะทะได้สูงสุดเนี่ยถึงขนาด 7.62 มิลลิเมตรรวมถึงระบบปล่อยโดรนระยะไกลสำหรับลาดตระเวนชี้เป้า และของเล่นใหม่ที่เริ่มเห็นกันมามากขึ้นก็คือมีการใช้กามิกาเซ่โดรนด้วย ที่ประจำการอยู่บนเรือเร็วอย่าง CCM Mark 2 สำหรับปล่อยเข้าโจมตีเป้าหมายได้เป็น flight support เสริมจากทางทะเลอีกชั้นหนึ่ง ส่วนการรบจริงหน่วยนี้เนี่ยคือมีผลงานมาตั้งแต่สงครามเวียดนามสงครามปานามาปี 1989 สงครามอิรัก โดยเฉพาะการบุกยึดแท่นขุดเจาะน้ำมันนอกชายฝั่งในปี 2003 ปฏิบัติการในอิรักช่วงของปี 2007 รวมถึงการตามล่าผู้ก่อการร้ายในทะเลอาหรับอย่างเคสของ SBT 12 ก็เคยมีมาแล้วเช่นกัน อันดับที่ 6 คือหน่วย Special Tactics ซึ่งหน่วยนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่านี่คือทีมปฏิบัติการพิเศษเพียงทีมเดียวของกองทัพอากาศแห่งสหรัฐนะครับผมและเป็นหน่วยรบบนภาคพื้นดินโดยตรงเลย จุดเด่นคือพวกเขาเนี่ยเป็นทีมเล็กๆที่สามารถแฝงตัวลึก เข้าไปอยู่ใกล้จุดยุทธศาสตร์ของศัตรูทำงานร่วมกับหน่วยอื่นๆ แล้วใช้อำนาจการยิงจากท้องฟ้าของกองทัพอากาศสหรัฐ ให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการเรียก F-16 F-15 A-10 Thunderbolt หรือ B-52 Stratofortress หรือแม้กระทั่งโดรน UAV เข้ามาทิ้งระเบิดถล่มฐานข้าศึก หรือแม้กระทั่งการยึดสนามบินชั่วคราวไว้ใช้เป็นฐานปฏิบัติการทางอากาศ ก็ยังได้เลยพูดง่ายๆก็คือ ถ้าที่ไหนมีหน่วย Special Tactic อยู่เนี่ยที่นั่นก็เหมือนมีปืนใหญ่ทางอากาศส่วนตัว ติดตัวไปด้วยอยู่ตลอดเวลานะและที่สำคัญอย่างที่เรารู้จักกันดีว่าระบบเรดาร์ระบบเซ็นเซอร์ของศัตรูถือเป็นตาและหูที่อันตรายมาก หน่วยนี้มีหน้าที่แทรกซึมเข้าไปทำลายอุปกรณ์เหล่านั้นโดยตรงเช่นกัน โดยระยะเวลาการฝึกของสายนี้เนี่ยโดยรวมทุกสายในหมวด Special Tactic จะไม่เกิน 2 ปี โดยกว่า 15 เดือนแรกจะเน้นฝึก skill การใช้เทคโนโลยีการสั่งการยิง และการโจมตีทางอากาศเป็นหลักที่เหลือจะเป็นการฝึกดำน้ำกู้ภัยการแพทย์ฉุกเฉิน การเอาตัวรอดในสภาพโหดๆไม่ว่าจะเป็นการวิ่งว่ายน้ำวิดพื้นแบกของหนักในอากาศ ในสภาพอากาศหนาวจัดร้อนจัดพื้นที่อากาศบนภูเขาสูงที่ออกซิเจนมีน้อยรวมถึงการดำน้ำเวลากลางคืน และเรียนยุทธวิธีการรบการสื่อสารและการเอาตัวรอดไม่ตกในวงล้อมของข้าศึก อาวุธประจำกายของหน่วยนี้ส่วนใหญ่จะใช้ปืน M4 เป็นมาตรฐานของสหรัฐระยะหวังผล 600 เมตร ใช้กระสุนมาตรฐานขนาด 5.56 มิลลิเมตร ปืนกลหนักอย่าง M249 และปืน M240 ใช้ยิงกดดันและคุ้มกันเป้าหมายในระยะไกล 1,000 เมตร ส่วนเทคโนโลยีช่วยรบไม่ต้องเยอะมากนะครับผมขอแค่มีเลเซอร์ชี้เป้าแบบแม่นก็สามารถเรียกเครื่องบินรบมาทิ้งบอมใส่เป้าหมายปิดภารกิจได้เลย หน่วย Special Tactics เนี่ยเคยเข้าร่วมสงครามในอัฟกานิสถานในช่วงของปี 2002 สงครามอิรักที่เคยบุกยึดสนามบินสำคัญของอิรักเพื่อเปิดทางให้เครื่องบินลำเลียง C-130 และเครื่องบิน C-17 ลงส่งกำลังบำรุง รวมถึงมีบทบาทในปฏิบัติการลับต่อต้านกลุ่มไอซิสอีกหลายครั้งที่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะด้วยนะ อันดับที่ 7 สังกัดอยู่ในหน่วยนาวิกโยธินแล้วแหละนะครับผมกับหน่วยมารินไรเดอร์หน่วยรบหลักสายยกพลขึ้นบกของสหรัฐจุดเด่นอย่างที่เรารู้จักกัน คือทำงานได้ในพื้นที่สภาวะแวดล้อมทุรกันดารแบบขีดสุดทำงานการเป็นทีมกระจายตัวเงียบเชียบแม่นยำและทำลายจุดยุทธศาสตร์ของศัตรูซึ่งพวกเขาถูกออกแบบมาให้จู่โจมและทำลายเป้าหมายรวมถึงภารกิจการลาดตระเวนสอดแนมเชิงลึกด้วยซึ่งสำหรับหน่วยไรเดอร์ระยะเวลาในการฝึกรวมๆกันแล้วเนี่ยจะไม่ต่ำกว่า10 เดือนโดยในช่วงของสัปดาห์แรกนะครับผมจะเป็นสัปดาห์แห่งการคัดเลือกทดสอบทั้งสภาพร่างกายจิตใจและความอดทนและเท่านี้ยังไม่พอพวกเขายังมีแบบทดสอบเรื่องของความรู้พื้นฐานเช่นการปฐมพยาบาลการกู้ชีพในสนามรบการห้ามเลือดการใช้เครื่องมือสื่อสารได้ทุกรูปแบบการใช้เครื่องมือในการสนับสนุนการยิงไม่ว่าจะเป็นจากปืนใหญ่ปืนครกหรืออากาศยานในระดับการสื่อสารที่ปลอดภัยและรวมไปถึงการสังเกตบันทึกและรายงานจากการลาดตระเวนเพื่อนำไปใช้ในหน่วยงานข่าวกรองด้วยซึ่งทักษะเหล่านี้จะเป็นตัวชี้วัดร่วมกับสภาพจิตใจไปเลยนะว่าผ่านหรือไม่ผ่านและหากผ่านไปแล้วมารีนไรเดอร์จะเข้าสู่หลักสูตรแบบเต็มตัวทันทีโดยมีระยะเวลาในการเรียนอยู่ 9 เดือนเต็มๆไล่ไปตั้งแต่การว่ายน้ำการลงภาคสนามการใช้เรือสนับสนุนต่างๆการยิงปืนยาวปืนสั้นและจบด้วยการฝึกร่วมกับกองกำลังพันธมิตรต่างประเทศส่วนอาวุธที่ใช้ก็จะเป็นปืน M4 ปืนไรเฟิลขนาด 7.62 มิลลิเมตรมีระเบิดมือปืนกล็อกเทคโนโลยีในการช่วยรบเท่าที่ผมเห็นมาก็เหมือนกับทุกหน่วยรบนะครับผมตามมาตรฐานก็จะเป็นชุดอุปกรณ์สื่อสารแบบเข้ารหัสกล้อง night vision และอุปกรณ์ควบคุมอำนาจการยิงเพื่อประสานงาน ส่วนปฏิบัติการรบที่ผ่านมาหน่วยไรเดอร์เนี่ยถือว่าเริ่มช้านะแต่ก็ไม่พลาดจุดสำคัญแน่นอนคือการบุกโจมตีอัฟกานิสถานในช่วงของ Operation Enduring Freedom ต่อจากนั้นก็เข้าไปร่วมมีบทบาทในอิรักรวมถึงการซ้อมรบในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นเกาหลีส่วนมากแล้วเนี่ยภารกิจจะกระจายตัวกันออกไปทั้งในยุโรปเอเชียหรือในตะวันออกกลางนะครับผม
Написано, смотри, Украина лучшая, смерть русским. Не, ну так-то, конечно, фашизма на Украине.
อันดับที่ 8 รู้จักกันดีเลยนะ เพราะในไทยบ้านเราก็มีลักษณะใกล้เคียงกันนั่นคือ Force Recon หรือสั้นๆว่าหน่วย Recon หน่วยลาดตระเวนเชิงลึกของกองทัพนาวิกโยธินสหรัฐที่ถูกฝึกมา เพื่อแทรกซึมสอดแนมบุกโจมตีแบบสะเทินน้ำสะเทินบก โดยเน้นการเก็บข้อมูลสังเกตการส่งรายงานและภาพ เพื่อใช้ด้านของหน่วยข่าวกรองอีกเช่นเดียวกันนะครับผม แต่การฝึกของหน่วยนี้เนี่ยจะโหดอย่างมาก เริ่มไปตั้งแต่การคัดกรองร่างกายและทักษะเฉพาะทาง ทางการเอาตัวรอดในน้ำการเฝ้าตรวจสอดแนมการลาดตระเวนและการถ่ายภาพกิจกรรม เสริมสภาพร่างกายด้วยแบบจำลองสถานการณ์รบจริง และยังต้องเดินทางไกลทั้งบนบกและในน้ำพร้อมแบกสัมภาระมากกว่า 40 กิโลกรัมขึ้นไป ในบางช่วงการฝึก รวมถึงหลักสูตรการทดสอบ 12 สัปดาห์ ซึ่งเมื่อผ่านการทดสอบทั้งร่างกายและจิตใจทั้งหมดแล้วก็จะได้เข้าสู่การฝึกในระดับหน่วยแบบเต็มตัวสักทีนะ โดยใช้ระยะเวลาในการฝึก 6 เดือนเต็มนะครับผมแบ่งเป็นช่วงการฝึกในการใช้ชุดอุปกรณ์สื่อสารการฝึกทำงานเป็นทีม ช่วงเตรียมยกกำลังพลขึ้นฝั่งและช่วงการออกประจำการอยู่บนเรือบรรทุกเครื่องบิน ส่วนอาวุธที่ใช้ก็เป็นมาตรฐานสายรบพิเศษของนาวิกโยธิน เช่นปืน M4 M27 IAR ที่หลายคนเรียกกันว่าเป็นปืนประจำตัวของนักรบแนวหน้ารีคอน ตัวนี้เนี่ยใช้กระสุน 45 มม ระยะหวังผลต่อเป้าหมาย 700 เมตร ปืนกลหนักก็มี M249 และไฮไลท์คือเครื่องยิงลูกระเบิด M203 และ M320 ส่วนปืนพกก็จะใช้ M18 ด้านเทคโนโลยีการช่วยรบก็จัดมาเต็ม เหมือนหน่วยชั้นนำไม่ว่าจะเป็นระบบสื่อสารการเข้ารหัสเลเซอร์ชี้เป้าเพื่อประสานอากาศยาน และระบบสั่งการแบบเรียลไทม์เพื่อควบคุมและประสานงานการรบที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นขณะที่ประวัติในปฏิบัติการ ก็ถือว่าเก่าแก่และผ่านสนามรบมาเยอะนะครับผมตั้งแต่สงครามเวียดนามปี 1965 ที่มีการรายงานว่าเข้าไปทำงานในพื้นที่เสี่ยง 3 จุดด้วยกัน และต่อมาร่วมรบในภารกิจที่ตะวันออกกลางทั้งอิรักอัฟกานิสถานและพื้นที่ความขัดแย้งอื่นๆอีกหลายครั้งด้วยกันนะครับผม
Something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to. Something I can't undo. I'm taking.
และอันดับสุดท้ายอันดับที่ 9 หน่วยลับระดับท็อปอย่าง Tier 1 ของสหรัฐ ที่ขึ้นตรงต่อ JSOC ซึ่งไม่ได้ขึ้นตรงต่อหน่วยบัญชาการรบพิเศษเหมือนของกองทัพบกอากาศเรือนาวิกแบบทั่วไป นั่นก็คือหน่วย Delta Force ซึ่งเป็นหน่วยที่ตั้งมาเฉพาะกิจที่จะคัดหัวกะทิจากหลายเหล่าทัพเพื่อภารกิจที่ต้องใช้ทีมบูรณาการและความลับสูงสุด หน้าที่หลักของหน่วยนี้คือต่อต้านการก่อการร้ายช่วยเหลือตัวประกันไล่ล่าจับกุมเป้าหมายที่มีมูลค่าสูง เพื่อใช้ในภารกิจพิเศษระดับชาติ โดยเฉพาะงานแนวจู่โจมสังหารเป้าหมายปะทะกลุ่มนอกเกมอย่างเครือข่ายก่อการร้ายเหมือนในหนังเลยนะสำหรับการฝึกเนี่ยเท่าที่เรารู้โดยรวมแล้วศูนย์บัญชาการอย่าง JSOC จะทำการฝึกนักรบของพวกเขาด้วยการแบกสัมภาระหนักทดสอบกายและทดสอบใจ ด้วยการเดินทางไม่ต่ำกว่า 64 กิโลเมตรด้วยกระเป๋าหนัก 20 กิโลกรัมภายใต้การจำกัดเวลาและระบุว่าอัตราการตกรอบนั้นสูงมากนะครับผมเพราะระหว่างทางก็จะมีภารกิจและสภาพอากาศที่แตกต่างกันออกไป แต่ทั้งหมดทุกอย่างนั้นเมื่อผ่านการฝึกทางด้านร่างกายและจิตใจแล้ว จะเข้าสู่การ training course ที่ใช้ระยะเวลา 6 เดือนซึ่งแม้จะเรียนในเรื่องของอาวุธปืนและระเบิดมามากพอแล้วก่อนหน้าแต่หน่วย Tier 1 ก็ต้องเรียนเกี่ยวกับการใช้วัตถุระเบิดและอาวุธเพิ่มเติมอยู่ดี ซึ่งเน้นความแม่นยำเฉพาะจุดกว่า และที่สำคัญงานทางด้านหน่วยข่าวกรอง ก็จะถูกสอนในการฝึกของหน่วย Tier 1 นี้ด้วย รวมถึงการทำตัวเป็นสายลับและงานการคุ้มกันระดับคน VIP ซึ่งที่ผ่านมาด้วยความที่หน่วย Tier 1 นะครับผมจะคัดคนมาจากหลากหลายที่นะ อาวุธเนี่ยมันก็ลากยาวไปตั้งแต่ M4 และปืนไรเฟิลไปจนถึงปืนซุ่มยิงแบบกระสุนลาปัว.300 ในระยะการยิงไกลสูงสุด 2,000 เมตร และอาวุธนานาชนิดจะถูกฝึกกับหน่วยนี้ทั้งหมดนะ ส่วนเรื่องของเทคโนโลยีความทันสมัย ส่วนมากก็จะเป็นอุปกรณ์ในการช่วยการสื่อสารเกือบจะทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สื่อสารแบบเข้ารหัส ซึ่งเชื่อมโยงกับเครือข่ายศูนย์บัญชาการโดยตรงอุปกรณ์มองกลางคืน และ terminal ต่างๆ ซึ่ง Delta Force เคยเข้าร่วมปฏิบัติการเป็นแกนนำในภารกิจช่วยเหลือตัวประกันจากอิหร่านในปี 1980 ปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันในปานามา 1989 ปฏิบัติการช่วยเหลือและกู้ภัยในโซมาเลียปี 1993 หรือปฏิบัติการเบงกาซี ในประเทศลิเบียปี 2012 ก็มีรายชื่อของหน่วย Delta Force เข้าร่วมปฏิบัติการภารกิจนี้ด้วย และไฮไลท์ล่าสุดคือปฏิบัติการในการสังหารอับบูบักเคอร์อัลบักดาดี ผู้นำกลุ่มไอซิสหัวรุนแรงที่ประเทศซีเรียในช่วงของปี 2019